จะมาสาธิต เครื่องเจาะดิน 52 cc นะครับ เป็นเครื่อง 2 จังหวะ ดอก 8 นิ้วนะครับ
ผสมสองทีนะครับผม
ผสม 2 ที เบนซินผสม 2 ทีนะครับ เป็นเครื่อง MG 520นะครับแมกนัมนะครับ
ดอกกี่นิ้วคะ
ดอก 8 นิ้วครับ
ยาวเท่าไหร่คะ
ยาว 80 ครับผม
80ครับ 80 เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะมาสาธิตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ
สาธิตเลย
ก็แยกน้ำมันก่อนนะครับ
แยกตอนแรกแยกน้ำมันก่อนนะครับ ตัวนี้คือเปิดโช้คนะครับ เปิดโช้ค
อันนี้
อันนี้ปิดเปิดนะครับ
สวิตช์ปิดเปิด
ปิดเปิดเครื่องสวิตช์ปิดเปิดเครื่อง นี้เราก็สตาร์ทนะครับ โช้คลงครับ
แล้วหรอ